อิสลามนั้นได้ทำให้มุสลิมทุกคนนั้นเป็นครอบครัวเดียวกัน เนี่ยเขาทำได้แบบเนี้ย สมัยโคลาฟะฮ์รอชีดีนเนี่ยเขาทำได้แบบที่เขาทำที่เราได้เรียนรู้กัน สมัยบันีอุมัยยะห์เนี่ย เขาก็ทำได้แบบที่เขาได้ทำอับบาซียะฮ์อุสมานิยะฮ์ก็เช่นกันแต่ทำไมสมัยนี้ล่ะทำไมเราถึงได้เป็นแบบนี้ มีสุภาษิตอาหรับเขาบอกว่า ลาฮาดิรลิอุมมะตินตัจฮะลุมาฎิยะฮาวะลามุสตักบะลลิอุมมะตินตันซาฟะฎออิละฮา สุภาษิตนี้จะบอกถึงความสำคัญของการเข้าใจประวัติศาสตร์และความเป็นมาของเราเองลาฮาดิรลิอุมมะตินตัจฮะลุมาฎิยะฮาไม่มีปัจจุบัน ไม่มีปัจจุบันไม่มีที่ให้ยืนในปัจจุบันสำหรับประชาชาติที่โง่เขลาในอดีตของตัวเอง ประชาชาติใดก็ตามที่โง่เขลาในอดีตของตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนั้น เขาจะไม่สามารถยืนอยู่ได้อย่างมีเกียรติในปัจจุบัน วะลามุสตักบะลลิอุมมะตินตันซาฟะฎออิละฮาและประชาชาติใดก็ตามที่ลืมเกียรติยศของตัวเองที่หลงลืมเกียรติที่บรรพบุรุษของตัวเองสั่งสมมาไว้นั้นเขาจะไม่มีอนาคต ประชาชาตินั้นจะไม่มีอนาคต และอาณาจักรบรรพบุรุษนั้นต้องการที่เราจะต้องการให้พวกเราเนี่ยได้รู้และได้ตระหนักและภาคภูมิใจในความเป็นมาและเกียรติของเราว่าเราเนี่ยมีเกียรตินะเป็นเกียรติที่บรรพบุรุษของมุสลิมเนี่ยได้ร่วมกันก่อร่างสร้างขึ้นมาในด้านของคุณธรรมในด้านของการบริหารในด้านของวิทยาการในด้านของการทหารแต่ทุกวันนี้เราชีวิตของเราที่กำลังเป็นอยู่ของสังคมมุสลิมบ้านเราปัจจุบันนี้มันกำลังทำลายสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นอยู่หรือเปล่า เรากลับเป็นผู้ทำลายเองหรือเปล่า วาสิตอาหรับเขาบอกว่าฝูงแกะมีคนดูแลหนึ่งคน กับมีหมาป่าเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็อันตรายพอแล้ว และจะอันตรายขนาดไหนเมื่อคนดูแลกลับเป็นหมาป่าซะเอง ฝูงแกะมีคนปกป้องหนึ่งคนกับมีหมาป่าที่จะมาคอยกัดกินเป็นศัตรูเนี่ยมาทำลายฝูงแกะเนี่ยหนึ่งคนก็อันตรายและเสี่ยงพอแล้ว นับประสาอะไรกับคนที่ได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจให้ดูแลฝูงแกะกลับกลายเป็นหมาป่าที่มาฆ่าลูกแกะซะเอง ประชาชาติอิสลามถ้ามีคนปกป้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งและมีคนจ้องจะทำลายอยู่อีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ก็ยากลำบากพอแล้ว แล้วนับประสาอะไรเล่ากับถ้าพวกเราที่ได้รับมอบหมายได้รับอามานะห์ให้ดูแลประชาชาตินี้กลับเป็นผู้ทำลายประชาชาตินี้ซะเอง กลับเป็นผู้ทำลายสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ซะเอง เมื่อเรามาดูสภาพของเราเนี่ยมันตกต่ำใช่แล้ว ทำไมเราถึงตกต่ำคำตอบง่ายๆที่ได้จากการศึกษาประวัติศาสตร์ก็คือว่าเราไม่มีในสิ่งที่พวกเขามีเราไม่ทำในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่เช่นนั้นไม่ใช่เท่านั้นเราทำตรงกันข้าม เขาภูมิใจในอิสลามคำพูดของท่านอุมัร ที่พูดกับแม่ทัพว่าเราเป็นกลุ่มชนที่ต่ำต้อยที่สุดแต่อัลลอฮ์ได้ทำให้เรามีเกียรติด้วยอิสลาม ถ้าเราไปแสวงหาเกียรติอื่นจากอิสลามแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เราตกต่ำมันก็ไม่แปลกที่เราตกต่ำเพราะว่าเรากำลังทำสิ่งที่มันสวนทางกับสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ ประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยสอนอะไรแก่เรา ประวัติศาสตร์สอนว่าเมื่อใดก็ตาม ที่เรานั้นมองไปยังยุคโคลาฟะฮ์รอชิดีน แล้วยึดมั่นกับสิ่งที่เขามีและเอามาปฏิบัติ เมื่อนั้นแหละเราก็จะพบกับความสำเร็จที่พวกเขาได้สำเร็จในสมัยบันีอุมัยยะห์ คอลีฟะฮ์อุมัรบินอับดุลอาซีซเป็นคอลีฟะฮ์ที่มองไปยังโคลาฟะฮ์รอชิดีนแล้วพยายามปฏิบัติตามเขาจึงได้เจริญ ช่วงนั้นจึงเป็น2 ปีครึ่งที่เป็นยุคทองของอณาจักรที่ยาวนานหลายสิบปี อับบาซียะฮ์ก็เช่นกัน ช่วงหนึ่งที่เขาได้มองย้อนกลับไปที่โคลาฟะฮ์รอชิดีนเขาก็สามารถที่จะเป็นเหมือนกับที่สมัยนั้นเป็นได้แต่เมื่อเขาทิ้ง อณาจักรก็ล่มสลาย อุสมานิยะฮ์ก็เช่นกัน มุฮัมหมัดซุลตานหรือซุลตานมุฮัมหมัดอัลฟาเตียฮ์เนี่ยก็ได้มองไปยังสมัยโคลาฟะฮ์รอชิดีน เขาได้ยึดมั่นในสิ่งที่ยุคนั้นได้ยึดมั่นเขาก็สำเร็จแต่เมื่อชนถัดไปที่หลังจากนั้นเนี่ยได้ทิ้งสิ่งที่โคลาฟะฮ์รอชิดีนได้ทำไว้เนี่ยเขาก็ล่ม พวกเราล่ะ อัลลอฮ์กล่าวว่าอินนัลลอฮะ ลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิมแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชนใด นอกจากเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเขาเองซะก่อน ทั้งในด้านที่ดีและไม่ดี ถ้าเราไม่ทำตัวให้ตกต่ำอัลลอฮ์จะไม่ให้เราตกต่ำ อัลลอฮ์จะมีเหตุผลอะไรให้เราตกต่ำถ้าเรานั้นพยายามหวงแหนไว้ซึ่งความสูงส่ง ความมีเกียรติ แน่นอนอัลลอฮ์จะไม่ทำให้เราตกต่ำและเช่นกันอัลลอฮ์จะไม่ทำให้เรานั้นสูงส่งถ้าหากเรายังรักการใช้ชีวิตแบบต่ำๆชอบที่จะทำตัวตกต่ำ ชอบที่จะมีชีวิตแบบต่ำๆใฝ่ต่ำอัลลอฮ์จะให้เราสูงส่งได้ยังไงอัลลอฮ์จะไม่ฝืนความต้องการของพวกเรา ถ้าประสงค์จะอยู่แบบต่ำต้อยต่อไปอัลลอฮ์ก็ให้ อัลลอฮ์ให้ได้ทุกอย่าง อัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชนใดนอกจากเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเขาเองซะก่อน